สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะพบกับช่องยายนาวอีกเช่นเคยค่ะวันนี้เพื่อนๆคะยายนาวจะพาเพื่อนๆมาดูสวนโป๊ยเซียนหรือว่าต้นโป๊ยเซียนดอกไม้ประดับอีกหนึ่งชนิดอีกหนึ่งอย่างที่หลายๆบ้านที่หลายๆท่านชอบปลูกนะคะเพราะว่าต้นโป๊ยเซียนปลูกแล้วมีมีอ่าเหมือนว่ามีเป็นเป็นโป๊ยเซียนที่ว่าเป็นต้นไม้นำโชคเป็นต้นไม้แห่งสิริมงคลแก่ครัวเรือนของเรานะคะถ้าหลายๆท่านหลายๆคนที่ปลูกแล้วต้นโป๊ยเซียนของบางบ้านก็อาจจะไม่มีดอกอาจจะไม่ติดดอกนะคะเพื่อนๆแต่ทีนี้ทำอย่างไรปลูกแบบไหนต้นโป๊ยเซียนถึงจะติดดอกออกดอกดกดอกตรึมนะคะเพื่อนๆวิธีทำเทคนิคดีๆวิธีทำวิธีปลูกง่ายๆนะคะกับต้นโป๊ยเซียนค่ะเพื่อนๆมาค่ะวันนี้ยายมะนาวจะพามาดูต้นโป๊ยเซียนของยายมะนาวที่ปลูกไว้ดอกช่วงนี้กำลังติดดอกออกดอกนะคะเพื่อนๆเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนด้วยนะคะเพื่อนๆจะว่าช่วงนี้ก็ยังยังเป็นช่วงฤดูฝนอยู่นะคะทุกคนแต่โป๊ยเซียนของยายนาวก็ออกดอกติดดอกดกดอกตรึมอยู่เช่นเคยนะคะเพื่อนๆเพราะว่ายายนาวจะปลูกนี่ค่ะให้เขาโดนแดดนะคะให้เขาโดนแดดโป๊ยเซียนจะมีแสงแดดนะคะจะมีแสงแดดนะคะเพื่อนๆเห็นไหมจะมีแสงแดดให้ต้นโป๊ยเซียนนะคะทุกคนต้นโป๊ยเซียนก็คล้ายๆนะคะจะคล้ายๆนะคะความเป็นอยู่ความความเป็นอยู่การอาหารอาหารของเขาความเป็นอยู่ของเขาก็จะคล้ายๆกับต้นชวนชมนะคะคล้ายๆกับชวนชมนะคะวิธีเลี้ยงวิธีปลูกก็จะคล้ายๆชวนชมยายนาวถึงปลูกต้นไม้ชนิดที่ว่าการดูแลไม่ได้ยุ่งยากการดูแลที่ง่ายๆนะคะทำได้ทุกคนหลายๆบ้านทำได้ค่ะด้วยเทคนิคดีๆวิธีง่ายๆนะคะกับที่เราปลูกโป๊ยเซียนนะคะปลูกโป๊ยเซียนแล้วอยากให้ติดดอกออกดอกดกดอกตรึมนะคะเพื่อนๆของยายนาวช่วงนี้ดอกตรึมเลยค่ะเพื่อนๆออกดอกดกดอกตรึมดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะแต่ยายนาวบอกเพื่อนๆไว้ก่อนเลยนะคะออกตัวไว้ก่อนเลยว่ายายนาวจะจำชื่อของโป๊ยเซียน ไม่ค่อยได้นะคะเพื่อนๆ ยายนาวจะจำชื่อแต่ละชนิดสายพันธุ์ แต่ละชนิดสีดอก แต่ละชนิดยายนาวจะจำชื่อไม่ได้ต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะคะเพื่อนๆ แต่ยายนาวอยากมาให้เพื่อนๆดูว่าการปลูกโป๊ยเซียนเลี้ยงโป๊ยเซียนก็ไม่ใช่วิธีที่ยุ่งยาก อ่ามากมายอะไรเลยนะคะ เพื่อนๆอยากให้โป๊ยเซียนติดดอกออกดอกดกดอกตึมนะคะทำได้ได้ง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมดอกโป๊ยเซียนของยายมะนาวออกดอกดกตึมมากๆเห็นไหมคะทุกคนดอกดกดอกเยอะจริงๆเลยค่ะแต่ละช่อดอกนะคะทุกคน ดอกโป๊ยเซียนของยายนาวแต่ติดที่ว่ายายนาวต้องขออภัยเพื่อนๆอีกณที่นี้นะคะยายนาวจำชื่อของน้องไม่ได้นะคะเพื่อนๆจำชื่อของโป๊ยเซียนแต่ละชนิดแต่ละสายพันธุ์ของยายนาวไม่ได้นะคะทุกคนแต่ชอบปลูกชอบเลี้ยงแต่ยายนาวก็ขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้นะคะเพราะว่ายายนาวจำชื่อของโป๊ยเซียนของยายนาวไม่ได้จริงๆเดี๋ยววันหลังยายนาวจะพยายาม จำชื่อแล้วก็มาอธิบายให้ชัดเจนกว่านี้นะคะทุกคนแต่วันนี้ยายนาวมาคร่าวๆอธิบายเรื่องปลูกทำอย่างไรทำไมดอกโป๊ยเซียนของยายนาวถึงดอกดกดอกตึมขนาดนี้ติดดอกเต็มเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ มีแต่ดอกเลยค่ะทุกคนทุกคนเพื่อนๆว่าสวยงามมากๆไหมคะ เห็นไหมคะ อันนี้ของแท้ๆเลยนะคะเพื่อนๆอันนี้ดอกดอกโป๊ยเซียนของยายนาวของแท้ๆเลยนะคะทุกคนเนี่ยออกดอกดกดอกตึมและช่วงนี้กำลังนี่ค่ะต้นนี้จะเป็นเม็ดนะคะจะเป็นอ่าโป๊ยเซียนเม็ดที่ยายนาว เพาะจากเม็ดนะคะก็คือเอาดอกดอกกับดอกเขานะคะผสมกันนะคะเอาเกสรของเขาแล้วยายนาวก็ได้แบบนี้ออกมาค่ะเพื่อนๆมีหลายต้นนะคะที่ยายนาวทำออกมานะคะจะเป็นจะเป็นชนิดนี่ค่ะอันนี้ตัวนี้ก็จะเป็นอีกชนิดหนึ่งนะคะที่ยายนาวนำนำเกสรนะคะนำเกสรของเขาแล้วก็เขาก็จะเป็นเม็ดออกมาให้ยายนาวนะคะเขาก็จะเป็นเม็ดออกมาให้ยายนาวเดี๋ยววันหลังยายนาวจะพาเพื่อนๆอ่าดูว่าวิธีการทำอย่างไรแต่ยายนาวจำชื่อไม่ได้จริงๆค่ะแต่จำได้ว่ายายนาวจะเอาสายพันธุ์ตัวนี้นะคะ สายพันธุ์ตัวนี้นะคะมาบวก มาบวกกับตัวนี้นะคะนี่ก็คือเอามาบวกกับตัวนี้ค่ะแล้วเขาก็จะเป็นเม็ดออกมานะคะเขาจะเป็นเม็ดออกมาแล้วยายนาวก็เอามาเพาะนะคะเอามาเพาะนี่ค่ะก็ได้ตัวนี้ออกมาเริ่มจะออกดอกแล้วค่ะเพื่อนๆได้หนึ่งปีแล้วนะคะนี่ทุกคนต้นนี้ได้หนึ่งปีแล้วค่ะเห็นไหมช่อดอกกำลังนี่ค่ะแตกตะมุตะมิออกมาเลยค่ะการปลูกง่ายๆค่ะเนื้อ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 มาหน่อยเนื้อเนื้อมาหน่อยเพื่อนๆอาจจะว่านะคะอย่าเยอะอย่าเยอะอย่าน้ำเยอะนะคะ ปลูกดินดินนะคะสำคัญดินใบก้ามปูนะคะดินใบก้ามปูเช่นเคยค่ะยายนาวจะชอบปลูกต้นไม้ด้วยดินใบก้ามปูนะคะเพื่อนๆจะปลูกด้วยดินใบก้ามปูนะคะทุกคนสังเกตได้ว่ากระถางนี่ค่ะกระถางในดินเนี่ยจะแห้งนะคะกระถางในกระถางดินในกระถางเนี่ยค่ะดินในกระถางยายนาวก็พูดสับสับผิดสับถูกนะคะต้องขออภัยเพื่อนๆนะที่นี้ด้วยนะคะบางทีก็พูดอ่าพูดไม่ค่อยถูกนะคะนี่ก็คือดินนะคะดินนะคะดิน ดินอันดับแรกๆนะคะดินต้องแห้งต้องโปร่งต้องโล่งนะคะเขาจะชอบกินดินจะกินปุ๋ยคล้ายๆกันกับต้นชวนชมเลยนะคะเพื่อนๆแต่นี้ คือโป๊ยเซียนนะคะทุกคนดอกดกดอกใหญ่ ยายนาวใช้ดินตัวนี้ค่ะดินใบก้ามปูนะคะเพื่อนๆเห็นไหมใบก้ามปูกำลังงอกเลยค่ะเพราะว่ายายนาวเพิ่งเติมดินแล้วก็เปลี่ยนดินให้ชนอ่าให้อ่าโป๊ยเซียนนะคะเพื่อนๆเนาะนี่ค่ะและดอกเขาก็จะดกนะคะสายพันธุ์นี้ดอกใหญ่มากๆค่ะเพื่อนๆค่ะสายพันธุ์นี้ดอกใหญ่มากๆแต่ติดที่ว่ายายนาวขออภัยเพื่อนๆคือยายนาวจำชื่อของ โป๊ยเซียนแต่ละชนิดแต่ละสายพันธุ์ไม่ได้ต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะคะเห็นไหมดอกดกจริงๆค่ะดอกดกและก็มีทุกสีนะคะทุกสีทุกแนวนะคะเพื่อนๆมีทุกสีนะคะมีทุกสีมีทุกแนวนะคะเพื่อนๆอย่ายายนาวจำชื่อไม่ได้ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะดอกดกมากๆค่ะยายนาวปลูกด้วยดินใบก้ามปูนะคะเพื่อนๆปลูกด้วยดินใบก้ามปูไม่ได้ใช้ปุ๋ยคอกนะคะยายนาวไม่ได้ใช้ปุ๋ยคอกนะคะเพื่อนๆแล้วก็ยายนาวรดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะเพื่อนๆรดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็ วางด้วยนะคะวางด้วยนี่ค่ะปุ๋ยละลายช้านะคะเพื่อนๆเติมปุ๋ยละลายช้านะคะกระถางขนาดนี้ยายนาวใส่หนึ่งหยิบกับมือหนึ่งหยิบมือนะคะเพื่อนๆรอบๆต้นนะคะประมาณยี่สิบเม็ดนะคะประมาณยี่สิบเม็ดของปุ๋ยละลายช้านะคะกระถางน่าจะเป็นกระถางแปดหรือเปล่าคะเนี่ยตัวนี้น่าจะเป็นกระถางแปดนะคะน่าจะเป็นกระถางแปดยายนาวใส่นะคะประมาณยี่สิบหรือยี่สิบห้าเม็ดนะคะปุ๋ยละลายช้านะคะเพื่อนๆเติมเติมไปเลยนะคะเพื่อนๆเติมไปเลยแล้วก็ตั้งให้ถูกแดดนะคะเพื่อนๆให้โป๊ยเซียนของเราถูกแดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเพื่อนๆแล้วโป๊ยเซียนของเพื่อนๆก็จะติดดอกออกดอกดกดอกตรึมเหมือนของยายนาวนะคะเพื่อนๆโป๊ยเซียนถ้าเขาออกดอกติดดอกแล้วถือว่าคุ้มมากๆนะคะเพื่อนๆเพราะว่าโป๊ยเซียนจะไม่โรย ไวเหมือนชวนชมนะคะชวนชมดอกซ้อนของยายนาวก็ ดอกดกเช่นเดียวกันค่ะออกดอกมาแล้วก็ไม่โรยง่ายๆนะคะเพื่อนๆถ้าเป็นชวนชมดอกซ้อน ถ้าเป็นชวนชมดอกซ้อนนะคะเพื่อนๆเขาจะออกดอกได้ตลอดนะคะได้ตลอดฤดูนะคะเป็นชวนชม ดอกซ้อนของยายนาวแต่นี่เป็นโป๊ยเซียนค่ะเพื่อนๆแต่นี่ก็คือเป็นต้นโป๊ยเซียนนะคะทุกคนสังเกตดูได้ว่าต้นนี้ยิ่งมีแต่ดอกนะคะเห็นไหม ไหมคะแต่ยายนาวขออภัยเพื่อนๆว่ายายนาวจำชื่อไม่ได้นะคะนะคะสีชมพูนะคะสีชมพูโอรสนะคะตัวนี้เนาะค่ะเนาะก็จะมีสีแดงสดนะคะสีแดงสดแล้วตัวนี้ก็จะเป็นสีชมพูบานเย็นนะคะเพื่อนๆตัวนี้เป็นชมพูบานเย็นนะคะดอกดกมากๆค่ะแทบจะมองไม่เห็นยอดใบเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะดอกจะดกมากๆนะคะแต่ละกิ่งแต่ละกิ่งแต่ละยอดของชวนของโป๊ยเซียนนะคะยายนาวขออภัยเพื่อนๆนะคะบางครั้งอาจจะหลงหลงเรียกชื่อนะคะก็คือโป๊ยเซียนนะคะโป๊ยเซียนนะคะบางทีอ่าเขาจะออกดอกออกดอกมาเนี่ยก็คือถ้าเขาได้ออกดอกมาเนี่ยอยู่เป็นเดือนเลยนะคะเพื่อนๆอยู่เป็นเดือนเลยนะคะ เนี่ยก็คือให้เราได้ชื่นชมแต่ละช่อของเขาเนี่ยเขาจะทนนะคะเขาจะทนทนมากๆทนกว่าต้นอ่าชวนชมนะคะทนกว่านะคะดอกของเขาจะทนกว่า ชวนชมนะคะเพื่อนๆเห็นไหมตัวนี้เป็นสีแดงนะคะแดงแต่ว่ามีอ่ากลางๆกลีบเขาจะเป็นสีเขียวนะคะจะมีตัวนี้ก็นี่ค่ะเหมือนตัวนี้ก็คือสีเหลืองกลางกลีบเขาก็จะเป็นสีเขียวนะคะมีมีหลายชนิดนะคะเพื่อนๆแต่ยานาวจำชื่อไม่ได้ตัวนี้ก็เป็นชมพูบานเย็นกลางกลีบของเขาก็จะนี่ค่ะมีสีเขียวนะคะนี่คือความความสวยงามความสวยงามของ ต้นโป๊ยเซียนนะคะเพื่อนๆถ้าเขาออกดอกแล้วช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงฤดูฝนแต่ยานาวขยับเขาออกมานะคะ โดนแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะแล้วดินก็คือดินใบก้ามปู แล้วก็ให้เพื่อนๆวาง วางกระถางอย่าให้ชื้นแฉะนะคะเพราะว่าต้นโป๊ยเซียนรากเขาจะเปราะบางกว่าต้นชวนชมนะคะเพื่อนๆรากของเขาจะเปราะบางนะคะเพื่อนๆเขาอาจจะทำให้รากเน่าหรือว่าลำต้นเน่าได้นะคะถ้าดินไม่ดีถ้าดินอมน้ำนะคะเพื่อนๆทุกคนสำหรับคลิปนี้ยายนาวขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะที่เข้ามาชมคลิปให้ยายนาวจนจบนะคะขอบคุณมากมายค่ะวิธีและเทคนิคดีๆกับการปลูกการเลี้ยงต้นโป๊ยเซียนทำได้ง่ายๆด้วยดินใบก้ามปูและแดดต้องร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมกับเติมปุ๋ยละลายช้าให้เขาได้เลยค่ะปุ๋ยคอกยานาวไม่ได้ใช้นะคะเพื่อนๆใช้ก็คือใบก้ามปูเขาจะละลายแล้วก็มาเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ของเราได้ดีเยี่ยมยอดเลยค่ะขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ยายนาวฝากเพื่อนๆกดติดตามฝากเพื่อนๆกดไลค์ฝากเพื่อนๆกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทุกครั้งด้วยนะคะทุกคนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ